ทำนาปีแรก
เห็นข้าวสวยๆอย่างนี้
ชาวบ้านเขาจะเชื่อไหมเนี่ยข้าวแบบนี้นี่
อาศัยแค่สารสองตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุงฆ่าหนอนฆ่าอะไรฉีดยาฆ่าเชื้อโรคเชื้อราก็ผสมสองตัวนี้เข้าไปด้วยทุกครั้ง
คือเห็นต้นข้าวสวยๆอย่างนี้ครับหนึ่งไม่ล้มด้วยที่สำคัญคือหญ้าไม่มีแล้วก็รวงสมบูรณ์น้ำหนักดีมากครับปุ๋ยนี่หวานไปเท่าไหร่
ทั้งหมดไม่เกินสิบห้าลูกตามปกติเขาจะยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลต่อไร่คูณด้วยยี่สิบห้าไร่
โอ้ ครับ
ต่อครั้ง
เป็นการประหยัดปุ๋ยทางดินมากเลย
อ่าประหยัด มากเลยเพราะว่าเราใช้สองตัวนี้จะเป็นปุ๋ยทางใบ
สวัสดีครับพี่สมานพี่สมานอยู่ตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักทำไมข้าวของพี่รวงสวยต้นข้าวไม่มีหญ้าไอ้รวงมันสมบูรณ์ขนาดนี้
สวัสดีครับ อ่าเพราะว่าอาศัยแค่สารสองตัวนี้ช่วยเสริมช่วยบำรุง
ครับ
มันช่วยได้ไหมปุ๋ยน้ำลาวาที่เอามาฉีดเนี่ย
อ่าช่วยได้ฉีดปุ๊บไม่เกินอาทิตย์ใบเขียวใบเขียวเข้มแล้วก็รากกินปุ๋ยทางดินได้ดี
ปุ๋ยทางดินใส่ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จแล้วกี่ลูก
รวมเบ็ดเสร็จก่อนจะเกี่ยวไม่เกินสิบห้าลูก
นายี่สิบห้าไร่
นายี่สิบห้าไร่
ทำไมใส่น้อยจังอ่ะ
ก็มันมีปุ๋ยทางใบเสริมอยู่แล้วไงลดต้นทุนเพราะปุ๋ยกระสอบนั้นเป็นพันกว่าแล้ว
โอ้ครับ
ปกติยี่สิบห้าไร่มันต้องใส่ประมาณยี่สิบห้าลูก
อ่ายี่สิบห้าไร่ต้องใส่ประมาณสามครั้งไม่ต่ำกว่าสิบกว่าลูก
เท่าไหร่นะสามครั้ง
กันยี่สิบห้าลูกเป็นหลักอันนี้เหลือครึ่งต่อครึ่ง
อ่ะ เหลือสิบ อ่าเหลือครึ่งต่อครึ่งเหลือสิบห้าลูก
ครับ
ก็แสดงว่าลดต้นทุนไปก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะครับปุ๋ยเนี่ย
อ่าหมื่นกว่าบาท
หยัดไปหมื่นกว่าบาทเลย
ถ้างั้นไม่มีทุนเพราะว่าผมเพิ่งทำนาครั้งแรก
นาครั้งแรกแล้วเนี่ย
โอ้ทำปีแรกด้วย
อ่าทำปีแรกทำนาทำนาปีแรก
เห็นข้าวสวยๆอย่างนี้
ชาวบ้านเขาจะเชื่อไหมเนี่ยข้าวแบบนี้นี่
ทำนาปีแรก
โอ้ครับ
แล้วทำไมไม่มีหญ้าเหมือนเขาเขาทำมาตั้งสิบปีแล้วทำไมหญ้าเยอะจังอ่ะ
ก็น้ำไม่ถึง
ดูแลเรื่องน้ำ
ดูแลเรื่องน้ำไม่ถึง
ครับ
อันนี้ฉีดแมกมากับลาวาทั้งหมดรวมไปกี่ครั้งเนี่ย
ประมาณห้าหกครั้งได้
ห้าหกครั้งก็แค่ไอ้สองขวดนี้ใช้ฤดูกาลหนึ่งยี่สิบห้าไร่สองขวดสองพันห้านี่นะก็แสดงว่าลดต้นทุนไปก็ประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะครับปุ๋ยเนี่ย
อ่าหมื่นกว่าบาทเพราะว่าสองตัวนี้มันฉีดได้
โอ้คือขาดไม่ได้สองตัวนี้
คือขาดไม่ได้ครับซื้อแคลเซียมโบรอนมาฉีดให้เข้าต้นแข็งแรงไม่ล้มอันนี้ผมไม่ได้ซื้อครับ
แมกม่าลาวาชุดเดียวจบ
อ่านี่นะว่าชุดเดียวจบไม่ต้องไปซื้อยิบย่อยๆเปลืองเงินด้วยบางเจ้าก็อ้าวแคลเซียมโบรอนมาฉีดกรดอะมิโนมาฉีดในนี้นี่มีครบหมดเลยครับเดียวจบอเนกประสงค์เลย
อันนี้ฉีดแมกมากับลาวาทั้งหมดรวมไปกี่ครั้งเนี่ย
ประมาณห้าหกครั้งได้
ห้าหกครั้ง
ขาดไม่ได้เลยการทำการเกษตรทุกอย่างพืชไร่พืชสวนพืชนาต้องลาวาแมกมาเท่านั้น